สวัสดีครับมื้อนี้เราจะมาให้ระเบิดกะไฟจ๊ากันเลยนะฮะ
อ่ะเราก็มาตอกกันสิครับนี่ ตอกอย่างนี้เลยตอกให้มันเป็นหูกองไม้ขีด
กะไฟจ๊า
กะไฟจ๊า
มันก็จะเป็นตะอยากหัว
อ่านี่นี่นี่ไฟจ้า มาขูดเข้าเลยเด้อมันนี่ขูดขูดเข้าไปไปไปมันแน่นๆ ยัดกะไฟกะไฟจ๊าไปแล้วนะ เนี่ยกะไฟแล้วก็ใส่ตะปูเข้าไป ปูไปแล้วก็หนึ่ง สอง สาม หนึ่งเดี๋ยวมาดูกันหนึ่งสองสาม
มันดังกว่านั่น
สุดยอด
สุดยอด